ผัดมะละกอวุ้นเส้นมาแล้วค่ะ
อร่อยไหมยาย
อร่อย
แน่นะ
ค่ะ
อร่อยจริงป่ะนะ
อร่อย
<laughs> อ้าวสับสับเฉาะเฉาะอ้าวสับเข้าไป ยายดอกไม้กำลังดี
<laughs>
พร้อมแล้วนี่ มะละกอสับฝีมือเจ๊ดอกไม้คนสวย กระเทียมเหวี่ยงลงไปในน้ำมันดังตุ้ม นี่โอ้ยแล้วกอลงเหวี่ยงลงไปอีกบับ พริกเพิกใส่ลงไปเลยคั่วคั่วคนคนไปไม่ต้องอะไรเรื่องมากทุกคนน้ำปูน้ำปลาจะใส่แล้วก็ใส่ไปเลยเนี่ย ผัดเห็นไหมเล่านี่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 มะละกอพอจะเริ่มสุกแล้ว ฉันก็จะใส่ไข่แล้วนะนี่เลยใส่ไปเลยใส่ไข่3 ลูกวันนี้ยายเห็นนะ
<laughs>
ใส่ไข่3 ลูกน่ากินไหมยาย
กิน
น่ากินใช่ไหม
<laughs>
นี่นี่นี่ ผัดไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไข่เริ่มสุกแล้วทุกคนฉันจะใส่วุ้นเส้นแล้วนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมจะออกมาหน้าตานี้ก่อน นี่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 ผัดไป เอาวุ้นเส้นมายาย ใส่ลงไปแล้ววับ <laughs> น่ากินไหมยาย
น่ากิน
จะกินไหมเนี่ยแบบเนี้ย
กิน
กินไม่กิน
กิน
กินนะ
หิวข้าวเลย
นี่ หิวข้าวเลยเหรอใส่กุนเชียงไปหน่อยเรามีกุนเชียงอยู่แบบว่าซื้อมันนานแล้วไง เอามาใส่กินกินไปซะใช่ไหม
<laughs>
ผัดกุนเชียงให้สุกไม่ทอดนะคะเราไม่ทอดก่อนนะ
เขาดูกันเหรอทำเนี่ย
ดูว่าที่เนี่ยทำให้คนดูเนี่ยกับข้าวยายเห็นมันเนี่ยเสร็จแล้วก็ตัก ใส่จานบานบุรีไป จานบานบุรีป่ะยาย
<laughs>
นี่นะคะทุกคน ผัดมะละกอใส่วุ้นเส้นถึงเชียงมีผักชีก็เอามาทำท่าโรยหน้าหน่อยเพราะผักชีโรยหน้ารู้ไหมเล่า <laughs> ทำเป็นโรยให้มันหน้าตาดีหน่อยถ้าไม่ถ่ายคลิปก็ไม่โรยไม่เลยอะกินนี่เลยทุกคน เด็กถ้วยนี้ฉันยัง